สดีจ้า อยู่กับน้องมิ่ง ดั้มซิ่งนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อุ้ย เจอกันอีกแล้วอ่ะเขินจังเลย วันนี้พี่เจมาหาทั้งวันเลยเขินมาก เขินมากมากเลย
นี่ลิลลี่ดูพี่เซมหาทางวันเลยนะ น้องมิ่ง
ฮะ
ไม่มีอย่างดอกเงินซื้อ
โอ้ เนี่ย มาลุยงานวันแรกนะคะ อันนี้ก็ที่เทนะคะ อีทำไมน่ากลัวนะ
ไปนี่ไม่นี่
ไปไหน
เยี่ยว
ไม่ไป ไม่ไป เฮ้ย เอ้ยบอกนะคำต้มเอ๋ยใจเย็นพี่ต้มไปแล้ว อุ้ยนี่หมุนล่องกล้องเร็วไปไหมคะ ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ อ๋อ หมุนกล้องเร็วขออภัยด้วยนะคะ พี่ลิลลี่ แจกตัวแล้วคะ อ๋อ อ๋อ ไม่เป็นไรเป็นช่างมัน อ๋อเสียเต้ยนะ เสียแซมนะ เสียแซมไม่ไปที่มันไม่ชิดกว่านี้ล่ะ
ลี่ ทำไมไม่แจกตั๋วล่ะ ฮะ ทำไมไม่แจกตั๋ว
อืม
ฮะ มิ่ง ทำไมไม่หาทำงานล่ะถ่ายแต่คลิป
อืม เราก็ทำงานอยู่เนี่ย
<laughs> ทำงานอยู่นี่
ทำงาน
ลืมตัวลืมตัวลืมไปลืมไป
เออ เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคนก็ดูเอานะ
เอาไม่ถาม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถามผมหรอก
ไม่ไม่ถามหน่อยนี่ว่าว่าเป็นไร
ไม่ต้องถามหรอกว่าทำไมถึงมาเนี่ยทำไมทำไมน้องวิ่งถึงมานี่เนาะน้องลิลลี่เนาะไม่ต้องถามหรอกเนาะ
พี่ลิลลี่คิดถึงจังเลยมั่ว
<laughs>
เฮ้ย
เล่นเขียร์ทำไมนี่ฮะ
เออ ไม่ถามหน่อยนี่ว่าเป็นไร
เป็นไร
เออแค่นี้ก็ไม่ถามเนาะ
เออทำไมล่ะ
จำไว้เลย
ทำไมทำไมฮะ
เออไม่ต้องถามหรอก
ทำไม เอา ไม่งั้นโดนตีเออ โดนตีเด้อ
ก็ตีว่ะ อุ้ยทำไมยิ่งใหญ่จังอย่า
แล้วก็ล่ำด้วยแม่กระบองเลยนี่
เฮ้ย ไม่ถามหน่อยนี้ว่าเป็นไร
ฮะ
ไม่ถามหน่อยนี้ว่าเป็นไร
ฮะ
พี่แซม
<laughs> อะไร พี่ก็แค่นี่เฉยๆ
พี่ลิลลี่เอามาโชว์สิของเรามันดี
เย้ ลิลลี่ของเองอ่ะมันน้อย
อะไร
ดูอ่ะของเองอ่ะ นี่ตรงนี้
โอ้ ของหนูตั้งเท่านี้ยังไม่อยากจะโม้เลยน่ะ
เย้ไม่อยากจะโม้หรอก แต่มันก็ยาวอยู่นะ <laughs> เอา
ใช่มันก็ยาว
ยาวไหม แต่ของพี่ยาวกว่า
ยาว
<laughs> ดูเดือดเทียบกันไม่ติดเลยนะ <laughs> เออเออเออ พี่พ่อได้ปะ
โอ้ยจะเปิดเทอมแล้ว
เอาจะเปิดเทอมอีกแล้ว โอ
ดีใจจังเลย
้ เออ เปิดเทอมแล้วก็ดีใจด้วยโอเค โอเค
เปิดเปิดเทอมปุ๊บอื่นก็จะแบบ สบายไปไหนก็ไม่เจอน้องมิ่งแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ
ไม่ใช่หรอก วันๆก็คิดถึงแต่น้องมิ่งเนาะ
้
น้องมิ่งเปิดเทอมก็เหงาแหละเนาะ
เออ โอ้
ออกเรียนไป
โอ้เกินไป เจ็บไหม
น้องมิ่งตียังไงก็ไม่เจ็บหรอกตีขนาดเอาถ้าเอาเนี่ยไม้เนี่ยตีหัวพี่พี่ก็ไม่เจ็บหรอก
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
พี่ทนได้
อี เอามือมา ตัวทำโทษ ไปแซวสาวที่ไหน
อืออือ
อือ
อือไปแซวสาวที่ไหนโดนตีเลยอือเอาไม้นี่ดีกว่า
อือ อือ
จะไปแซวสาวที่ไหนแซวแต่น้องมิ่งคนเดียวก็พอแล้วเนาะเนาะลิลลี่เนาะ เออเห็นนะเห็นนะดูดูใช่ไหมลิลลี่
พี่ลี่เข้าข้างหนูสิ
ใช่ไหม แซวแต่น้องมิ่งเลยเนาะ
แน่บอกให้เข้าข้างหนู
อืมเออ เออดู ก็ต้องไปเซลสาวที่ไหนมีมีสาวคนเดียวจะให้ไปเซลคนไหน
จริงเหรอ
แน่
เออ
ลิลลี่ใช่ไหม
น้องพี่ลี่เนาะ
ไม่รู้
นี่ไม่รู้พี่เคยเคยถามเองเองเคยรู้อะไรไหม
ไม่รู้
เองก็รู้เลยวะเองก็บอกว่าเออ
โอ้
ก็มีแต่น้องมิ่งคนเดียวนี่แหละ ไม่เชื่อถามพี่เต้ยดูอ่ะเออพูดงี้ว่ะ
ยี่ยี่เมื่อกี้ยังเซลสาวมาอยู่
ยี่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 ลิลลี่เองนี่เองมั่วแล้ว
เออ โนโนโนโอ้
โอ้ โอ้ย ลิลลี่เองมั่วแล้วนะเนี่ย
เน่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 
ดูดูดูเออดูเออดู
โอ้ โอ้
เออดู
ถือไม้รอแล้วนะ
ลิลลี่เองต้องเดินแจกตั๋วด้วยเข้าใจไหมเดินโบกรถด้วย โบกรถด้วย
บอกรถไม่ได้ตกทางแค่นั้นแหละ
หนู ตกทาง ทางไม่ให้ตก
อย่ามาไม่ตกเรือตัดเอามาเลยมาเลย <laughs> ลงไปเลย
มันก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
มาแล้วสายตรวจมาแล้วสายตรวจ
มีอะไรสายตรวจมาอู้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สายตรวจ เดี๋ยว
เนี่ย
เราปิวเลยสายตรวจ
มาจากไหนอีก
สายตรวจขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนมา
ไม่
ฮะ
คนตายอยู่นู่น
สายตรวจมาจากไหน
มาจากบ้านตีครับ
รู้ไปทำไมบ้านไปอีกไปหาผู้สาวบ่
อืมไปเอาจักรยาน
อ๋อ ไม่ใช่แฟนแฟนตายอยู่นั่นนี่
จักรยาน
อยู่นู่นเลย
อ๋อว่าไม่ใช่ไปหาแฟนมาบ่
ก็ไปเอาจักรยานมาเมื่อกี้
ไหนแล้วในจักรยานทำไมไม่ขี่มา
นู่นจอดอยู่บ้าน
วู้เดินมาไกลเท้ไม่เหนื่อยบ่
อืม
หืม
ไม่จอดอยู่นี่
อยู่ไหน
สีแดง
เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวผมไปนั้นด้วยเด้อ
อ๋อนั่นนะจอดตรงสามแยกนั่นนะ
เดี๋ยวไป
ไหน
อ่ะไปตรวจ เขาเขารับคนอีกไหมนี่
ฮะ
เขารับคนตรวจอีกไหม ผมอยากแบบเดินสายบู๊ สายตรวจอะ
มันก็เลยได้ เรียกแต่หลาน ทำไงก็ทำไป
สายตรวจขับมอเตอร์ไซค์ไปมาไปมานี่ ขับมอเตอร์ไซค์ไปกับใคร
ไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปไหน
แล้วทำไมเห็นไปทางนู้นน่ะ
เอามาแลกกัน
ก็ไปสองคนกับ
เอามาแลกกัน
ลุง นี่กี่เที่ยวแล้ว
มาทำโทษเออ
ฮะนี่กี่เที่ยวแล้ว
พี่แซมเอานี่ตี
อ๋อยี่สิบหกเนาะ
อืม
เด้ อย่าตี โอ้มันเจ็บ เออ
เอ๊ะ
นี่ คนก็ตายวันนี้อีก
นี่ต้องพูดต้องร้องเพราะๆเข้าใจไหมทีหลังอ่ะเวลาตีอ่ะ
อืม
อะ
เออ เออ
เอา ร้องไม่เพราะเลยดู ร้องไม่เพราะเลย
มันเจ็บ
คือร้องไม่เพราะเลย
อืม
อย่าเอาเออ
อ๋อก็ นำเอามาไว้กินเหรอ
ครับ เพ้อยังนี่ เพ้อยัง
ยังไม่ทำ
ยัง
เดี๋ยวเมื่อไหร่จะเพ้ออีกเอามาผมเพ้อด้วย
อีชี
เพราะอะไรเงินก็หมดเร็ว
นอ ไหนว่าไปเอาจักรยานแล้วไปเอาเงินด้วยไม่ใช่นี่
นั่นแหละเมียไม่อยู่
โอ้
อ่ะ
พี่แซมแน่เลย
ไม่ตอนแรกพี่อะยืน
พี่แซมทำ
ยืนเยี่ยวอย่างนี้เนาะเพื่อพี่นั้น อื่นขี่มาเนาะบอกขี่อย่างแรงเนาะ ยืนเยี่ยวเฉยๆปุ๊บ
ขาหักโกน
แล้ว เด้
ขาหักโกน
ตอนแรกไม่มีผานถอดผานออกแล้วอื่นจะขี่ชนพี่เหรอ ขี่ปุ๊บโดนนี่เลย ตึ้ง นู่น ว่าบอกได้ขี่ชนขี่ชน ดูอะ ยืนเยี่ยวเฉยๆปุ๊บแล้วอื่นขี่ชนเนี่ยไม่รู้อื่นเป็นไรอื่นโกรธอะไรพี่ไม่รู้
จริงไหมนะ เอาบอก
ปุ๊บ
ไม่รู้
ไม่ใช่ละตาดูเนอะ อันนั้นอ่ะ อื่นโกรธอะไรผมไม่รู้ตรงนั้นปุ๊บ แล้ว โอ้ไอแซมมึงมายืนเยี่ยวอะไรตรงนี้จ้ะ
อืม
ขี่ชนแม่งเลย ปุ้ยเบี้ยวเลย
อืม
โอ้ ตานี่มันมันตีนชิบหายเลยขี่ชนกันเจเลยโอ้
อืม
ดีนะ
พูดอะไรไม่พูดพูดกันเล็ก
ฐานยังอยู่ ดีนะยังไม่ถอดฐานใช่ไหมลิลลี่ หนู ไม่รู้ ว่าเซ็งเลย
นี่มันได้กี่เที่ยวแล้วนี่
ยี่ยี่ยี่หกยี่เจ็ด
ฮะ
ยี่หกยี่เจ็ดแล้ว ตามีไก่ชนไหม
ฮะ
มีไก่ชนไหม
บัตรประชาชน
<laughs>
อะไร
ไก่ชน
ไก่ชนนะ
โอ้ได้ ตาได้ลิงกี่ที
นี่
แล้วตาลิงอะไร
อื
อืม
ม
จะไปลาดตระเวนไหวไหมนี่วันนี้นี่
ไม่ได้ไปลูกน้องไปมันรอด
อ๋อ แล้วตาไปรอดไหม
ตาไปรอดแต่เขา
โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี
อาศัยเขา
ไม่ไม่เย็น
ค่ะ